ทางการสืบสวนก็ปรากฏก็ไปเจอรถที่บ้าน แถวนครนายกครับ
คนคนร้ายจับได้ไหมพี่รปภ
ก็ในในเบื้องต้นเนี่ยครับเราก็ วันนี้เนี่ยที่เราได้ทำการตรวจยึดเนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่ได้เป็นการกระทำความผิดซึ่งหน้านะครับแล้วรถเนี่ยน่าจะซึ่งต้องสงสัยว่าน่าจะเป็นคันคันเดียวกัน นะครับเพราะว่ารถเนี่ยมีการถูกนำเปลี่ยนป้าย ซึ่งถ้าเกิดว่าแจ้งรถหายแล้วเราไล่ติดตามเลย ตรงนั้นเนี่ยก็ในเรื่องของความผิดซึ่งหน้าที่เราก็สามารถจับกุมได้เลยครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนที่เขาจะ ดำเนินการตรวจสอบเรียกกองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ยืนยันว่าว่าเป็นรถคันเดียวกันจริงครับแต่ในกระบวนการหรือในเรื่องของการโจรกรรมรถหรืออะไรทางเจ้าที่ตำรวจในส่วนของชุดกองปราบปรามก็ได้มีข้อมูลครบถ้วนครับแต่ตอนนี้ก็ขอให้เป็นเรื่องของทางเจ้าที่ตำรวจในเรื่องของการขยายผล ติดตามให้ ทั้งกระบวนการต่อไปครับ
เห็นบอกว่ามีรถหรูหลายคัน
ก็ในเบื้องต้นครับในในเราก็เราก็ได้เข้ามาตรวจสอบมีอยู่ประมาณ อ่าสี่คันครับวันนี้ครับ
อืมผู้ร่วมขบวนการทั้งทั้งทั้งสี่คน
คือในตอนนี้ก็คือในเรื่องของตัวละครเราก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางกองปราบปรามเนี่ยก็ก็มีข้อมูลครบแล้วครับ
อืม
ว่ามีใครอะไรยังไงบ้างแล้วตรงนี้ก็
อืม
ก็ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการขยายผลแล้วก็
อืม
ก็ได้ดำเนินคดีกับทุกคนนะครับครับ
อืม พฤติการเป็นยังไงฮะคือจะเขาจะตระเวนไป ตามที่ต่าง
เอ่อ พฤติการเนี่ยก็ รับซื้อรับจำนำฮะแล้วก็เอาไปขายต่อนะครับ
ๆอืมเปลี่ยน
แต่บังเอิญว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ได้ทางผู้เสียหายได้แจ้งหายไว้ครับ
อืม
ยังไงครับอ่าอธิบายนิดนึง
ตัวเนี้ยฮะ นี่ผมบอกคือปกติรถทั่วไอ้ปอร์เช่ทั่วไปมันจะเป็นเป็นพวงมาลัยปอร์เช่ใช่ไหมครับแต่ของเราได้มาเป็นพวงมาลัยลูป
ครับ
มันก็เลยแตกต่างจากครับ สายนี้ด้วยครับใช่แล้วก็สายเพราะสายตัวนี้ผมเป็นคนดึงลงมาเองด้วย
อ๋อ เป็นสายเป็นสายกล้องอ่าตัดอืม
สายสำหรับกล้องหน้ารถใช่ใช่
พี่จะถอยนี่ใช่ไหมหลังเขานี่
อืม
จะถอยแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ นี่นะฮะ
อารมณ์เมียก็โดนหลอกมาอีกทีอ่ะ
ใช่ เนี่ยครับแล้วก็โพสต์ลงกุญแจด้วย แล้วก็อันนี้
อ๋อมาโป๊แตกเพราะโพสต์
อันนี้โพสต์โพสต์ไว้รถหลุดจำนำ สวมป้ายแดง
อืมเออคือจะเราจำได้เลยว่ารถเราแน่นอน
ใช่ฮะ
อ๋อเอาป้ายแดงมาสวม
ใช่ฮะแล้วก็ไมล์เก้าหมื่นกว่าเรารู้เลยใช่ไหมฮะ
ฮะ
อ่าแล้วแม้กระทั่งปุ่มตรงเนี้ยมันจะเราดูตรงนี้ก็ได้สเปครถเราเป็นสเปคอะไรมันจะมี option เพิ่มหรือไม่เพิ่มผมก็ดูตามที่เขาโพสต์หมดสามตัวสุดท้ายเลยที่ผมบอกเพราะอันนี้ผมเป็นคนทำพังเองกล้องหน้ารถ และสายก็ห้อยอย่างนั้นมาตลอด
อ๋อ
อ่าแล้วผมเป็นคนดึงดึงมันออกมาเอง อืมเราก็เลยรู้เลยเขาก็ถ่ายให้เห็นหมดผมก็เลยส่งไปให้
อ๋อ
ทางที่นี่ดูว่านี่คือรูปภาพรูปภาพที่ผมถ่ายไว้นะ
อะฮะ
อ่า นี่นะ เห็นไหม
มัน มันตรงตำหนิ
ผมส่งให้ดูเลยว่านี่สเปคเป็นรถดีเซลหมดเลย
แต่ว่ารถ
ซึ่งมันผมไม่เคยยังไม่เห็นที่มี Panamera สเปคเดียวกับผมที่เป็นเครื่อง สามจุดหก เบนซิน ที่มีพวงมาลัย Roof แล้ว
อืม
สายทุกอย่างเราเรารู้เรารู้รถเราอะครับ
เราเห็นปุ๊บ
เราเห็นเรารู้เลยทันทีเลย
รู้เลย
ผมเห็นจากข้างนอกผมก็รู้เลย ใช่
แล้วแล้วพอเห็นไอ้ ไอ้ตัวนี้แล้วพี่ทำไงต่อ
ไม่ทำยังไงครับ เราส่ง
แจ้งตำรวจ
แจ้งส่งไปให้กับ